เสด็จสำนักอาฬารดาบส เรานั้น ครั้นบวชอย่างนี้แล้ว แสวงหาอยู่ว่า อะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ ชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่า ได้เข้าไปหาอาฬารดาบสผู้กรามโครธ ถึงที่สำนักแล้วกล่าวว่า ท่านการามะ เราอยากประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ด้วย ราชกุมาร ครั้นเรากล่าวดังนี้แล้ว อาฬารดาบสผู้กรามโคตได้ตอบว่า อยู่เถิดท่านผู้มีอายุ ธรรมนี้เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ถ้าบุรุษเข้าใจความแล้วไม่นานเลย คงทำให้แจ้งบรรลุได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ทั่วถึงลัทธิของอาจารย์ตน ราชกุมาร เราเล่าเรียนธรรมนั้นได้ฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร เรานั้นกล่าวได้ทั้งญาณวาทและเถรวาท ด้วยอาการมาตรว่าท่องด้วยปาก และด้วยเวลาชั่วที่เจรจาตอบตลอดกาลเท่านั้น อันหนึ่ง เราและศิษย์อื่นๆ ปฏิญญาได้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ ราชกุมาร ความรู้สึกเกิดขึ้นแก่เราว่า อาราระผู้กรามโคตประกาศให้ผู้อื่นทราบว่า เราทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ ด้วยคุณสักว่าศรัทธาอย่างเดียวก็หามิได้ ที่แท้ อาราระผู้กรามโคตคงรู้อยู่ เห็นอยู่ ซึ่งธรรมนี้เป็นแน่ ราชกุมาร ครั้งนั้น เราเข้าไปหาอาราระผู้กรามโคตถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า ท่านการามะ ท่านทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศได้เพียงเท่าไรหนอ ครั้นเรากล่าวอย่างนี้ อาราระผู้กรามโคตได้ประกาศให้รู้ถึง อากิญจัญญายตนะแล้ว ราชกุมาร ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา จักมีแต่ของอาราระผู้กรามโคตผู้เดียวก็หาไม่ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ของเราก็มีอยู่ อย่างไรก็ตาม เราจะตั้งความเพียรทำให้แจ้งธรรม ที่ท่านการามะประกาศแล้วว่า เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ดังนี้ ให้จงได้ ราชกุมาร เราได้บรรลุทำให้แจ้งธรรมนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร ครั้งนั้นเราเข้าไปหาอาราระผู้การามโคตถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า มีเท่านี้หรือ ที่ท่านบรรลุถึง ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ เท่านี้เอง ผู้มีอายุ ที่เราบรรลุถึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ ท่านการามะ แม้เราก็บรรลุทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองถึงเพียงนั้นเหมือนกัน ราชกุมาร อาราระผู้กรามโคตได้กล่าวกับเราว่า ลาภของเราแล้วท่านผู้มีอายุ เราได้ดีแล้วท่านผู้มีอายุ มิเสียแรงที่ได้พบเพื่อนร่วมพรหมจรรย์เช่นกับท่าน ผู้ทำให้แจ้งธรรมที่เรารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แม้เราก็ทำให้แจ้งธรรม ที่ท่านทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองนั้น อย่างเดียวกัน เรารู้ธรรมใด ท่านรู้ธรรมนั้น ท่านรู้ธรรมใด เรารู้ธรรมนั้น เราเป็นเช่นใด ท่านเป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใด เราเป็นเช่นนั้น มาเถิด ท่านผู้มีอายุ เราสองคนด้วยกัน จะช่วยกันปกครองคณะนี้ต่อไป ราชกุมาร อาราระผู้การามโคตผู้เป็นอาจารย์ของเรา ได้ตั้งเราผู้เป็นศิษย์ให้เสมอด้วยตนแล้ว ได้บูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ราชกุมาร เมื่อเราได้เสมอด้วยอาจารย์ ได้การบูชาที่ยิ่งดังนั้น ได้เกิดความรู้สึกนี้ว่า ก็ธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อม เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความระงับ เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อนิพพานก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อม เพียงเพื่อการเกิดในอากิญจัญญายตนะภพเท่านั้นเอง ราชกุมาร ตถาคตเมื่อเห็นโทษในสมาบัติทั้งเจ็ด จึงไม่พอใจเบื่อจากธรรมนั้น หลีกไปเสีย